สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้มันคือต้นมะเขือเทศของเรานะ ที่ปลูกนะคะ ก็มันโตได้ประมาณนี้แล้ว นี่คือทำสายโยงให้มันจากนี่ไปถึงข้างบนนะคะ เป็นสายโยงขึ้นไป แล้วก็เวลามันโตนะคะ เราก็จะเอาไต่อย่างเงี้ย เหมือนที่ได้ไปศึกษามาจากในที่ YouTube นะคะ ของบางที่นะคะ มันก็จะไต่ขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่มันก็ไต่ได้แบบเยอะแล้วนะ มันจะขึ้นไปข้างบนแล้ว โอเคนะ อันนี้ก็ประมาณว่า ไม่แน่ใจว่ามันสูงแล้วนะ ตัดด้านข้าง ตัดไปแล้ว ตัดด้านบนตัดไปแล้ว มันก็ยังไม่ออกดอกสักที ไม่รู้มันจะต้องการอะไร ใส่ปุ๋ยให้มันแล้วยูเรียนะคะ แล้วก็ปุ๋ยเม็ด แต่ไม่รู้ว่ามันจะต้องการอะไรนะคะ แล้วก็ยอดแขนง เห็นเขาบอกว่าถ้ายอดแขนงมันมีอย่างเงี้ย ยอดแขนงแบบอย่างเงี้ยที่มันขึ้นมาอันนี้กับอันนี้อย่างเงี้ย ต้องตัดยอดแขนงออก คงจะเป็นอันนี้ ยอดแขนงอาจจะเป็นอันนี้ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ อาจจะตัด แต่ว่าเดี๋ยวก่อน อาจจะตัด แต่เขาบอกว่าให้ตัดตรงยอดแขนง คาดว่าจะเป็นยอดนี้ เพราะอันนี้มันจะขึ้นไปสูง ถ้างั้นมันจะไม่ออกดอกนะคะ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่เขาปลูกมะเขือเทศขายอะคะ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ใน YouTube นะคะ ดูมา ก็ แต่อันนี้ก็เด็ดออกไปบ้างแล้วนะคะ นี่คือยอดแขนง คาดว่าน่าจะเป็นยอดแขนงนะ ก็เด็ดออกไปบ้างแล้ว แต่มันก็ยังไม่ออกดอกสักทีนะคะ นี่มันมี2ต้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้มันกำลังขึ้นมานะคะ ปลูกไว้2ต้นนะคะ ก็รดน้ำธรรมดา ให้น้ำ ไม่ต้องให้น้ำเยอะ มะเขือเทศมันไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ มีคนบอกว่าอย่างนั้น แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือต้นมะเขือเทศเหมือนกัน เดี๋ยวแยกมันออกมา มันจะโตแล้ว ยังไม่ได้แยกอะไรมันออกมาเลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งแยกมาแค่2-3ต้นนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นสายโยงให้มันขึ้นไปข้างบนนะคะ เพราะมันเป็นมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่นะคะอันนี้ ไม่ใช่มะเขือเทศต้นเล็กนะคะ เราก็เลยต้องทำสายให้มันขึ้นไป มะเขือเทศพวกนี้มันจะโตได้ประมาณ3เมตรนะคะ มันเป็นพันธุ์โตนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็มันก็ยังไม่ออกดอกนะคะ รอมันออกดอก ออกผลอยู่นะคะ ถ้ายังไงแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็พอมันออกได้5ช่อ เขาบอกว่าให้ตัดใบตัดก้านแต่งมัน ก็ตัดไปแล้วนะคะ มันก็ยังไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่เนาะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ต้นมันก็ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็คือที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่นะคะมะเขือเทศ ที่ทำคลิปไปที่ปลูกกันนะคะ ก็ได้วันนี้นะคะ อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะคะ ที่ปลูกเนี่ยไม่ใช่รอบแรก รอบแรกกันนั้นก็ไม่ประสบผลความสำเร็จเท่าไหร่ในการปลูกมะเขือเทศ แต่อันนี้เป็นรอบที่2ที่ปลูกมะเขือเทศ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็นี่นะคะ ก็ตัดอยากให้มันโตขึ้นยาวๆนะคะ ก็ตัดด้านข้างนะคะ ตัดใบมันออก เล็มใบมันออกนิดหน่อยนะคะ ใบสองใบอย่างเงี้ย มันก็จะโตสูงขึ้นเห็นไหมคะ พอมันโตสูงขึ้นมาแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณเนี้ย ความสูงประมาณเนี้ย เราก็ตัดข้างบน ตัดยอดมันได้สักประมาณ ให้มันมีใบเลี้ยง 1 2 3 4 ประมาณ 5 ใบนะคะ ก็ตัดยอดมันนะคะ รากมันก็จะได้ มันจะได้